ไอแพด Gen เจ็ด นะครับทัชสกรีนร้าวนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้ ไม่ต้องเปลี่ยนจอในนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีเฉพาะทัชสกรีนด้านนอกนะครับ ส่วนจอในก็คือจอแสดงผลนะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นจอ เฉพาะ ตัวทัชสกรีนนะครับ คือจอในถ้ายังใช้งานได้อยู่ก็คือเปลี่ยนเฉพาะส่วนนี้นะครับผม นี้จะเป็นทัชสกรีนที่มากับตัวเครื่องนะครับ สังเกตขอบจะสวยนะครับ ด้านในที่เป็นตัวทัชสกรีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราเปลี่ยนให้นะครับ ขอบสวยเหมือนเดิมนะครับ อะไหล่เทียบนะครับ สังเกตตัวมุมเขาจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ เทียบกับอะไหล่ที่จะเปลี่ยนตัวแท้นะครับ ต่างกันนะครับ แต่ใช้งานได้ครับผม